G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
ASUS Number One in Quality and Service.
BenQ because it matter. สวัสดีครับ ผมเสี่ยอุ้ยครับผม
ครับผมเซียนตั้มครับ
ฮะก็ วันนี้เราก็มาพบกันนะฮะกับ OverclockZone TV ซีซั่น2นั่นเองนะฮะก็คืออาจจะเคยเห็นหน้าผมบ้างแหละและนี่แม่งใครก็ไม่รู้
ครับ ผมนัสมิสเตอรี่ครับ
ไม่ใช่เขาต้องดังกว่านี้หน่อย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ครับโอเคฮะวันนี้เราก็มี ข่าวมาเล่ากันเยอะแยะก็คือช่วงของเราเนี่ยบางคนก็คงไม่ลืมกันหรอก
ครับ
ต้องจำได้แหละวันอาทิตย์อย่างนี้เวลาอย่างนี้
ครับ ครับก็เป็นอะไรไปไม่ได้ครับ
ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสรุปข่าวประจำสัปดาห์หรือช่วง IT News อัปเดตนั่นเองครับผม
ครับ ผม ใช่ครับผม
วันนี้เราก็มีข่าวมาเล่ากันลืมเลย
อืม
เริ่มวันนี้ข่าวแรกกันเน้นๆเลยฮะรับน้องกันไปเลยครับข่าวแรกของเซียนตั้มเลยครับ
อืม ครับข่าวแรกของผมก็จะเป็นของทางข่าวจากทาง ASUS ครับผม
ฮะ
ได้จับมือทาง Google
อืม
เขาได้ผลิตคอมพิวเตอร์พกพาขึ้นมา จากเมื่อก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์พกพาที่เราใช้กันอยู่ที่ขายอยู่ในจนเป็นของทาง Android ที่ไปเสียบข้างหลังทีวีช่อง HDMI
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือทาง Google ได้มาผลิตเองแล้วได้มาทำเองแล้ว
ทำเองเลยว่างั้น
อยากทำเองบ้างเห็นคนอื่นขายดี
เอาซะหน่อยวะ
เอาบ้างนะ เผื่อจะขายได้ดีกับเขาบ้าง
อ่า
ครับก็ตัวนี้ก็ชื่อว่า Asus Chromebit ครับผม
ครับ
ครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ CPU Rockchip ครับ3288 จากทางค่าย ARM ARM แปลว่า
แขน
นั่นแหละ
<laughs> อืม
มาพร้อมกับ RAM 2 กิก
ครับ
แล้วก็หน่วยความจำทั้งหมด 16 กิกะไบต์
อืม
ก็เพียงพอต่อการใช้งานกันเลย ก็ OS ตัวนี้ก็จะเป็น Chrome OS ครับผม แล้วก็ ยังไม่เคยได้ใช้เลยไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง
อ่า
ก็ต้องลองไปใช้กันดูครับสำหรับ Chrome OS ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะการเชื่อมต่อเนี่ยเราจะเป็นบลูทูธสำหรับเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเมาส์อะไรพวกนี้ครับให้ได้เล่นกัน
โอ้ อ่า
ก็ตัวนี้ก็ค่าตัวเนี่ยสำหรับคนที่สนใจครับก็ไม่แพง ก็ประมาณ100 US ดอลลาร์สหรัฐก็หรือประมาณ
หรือประมาณ 3,000 กว่าบาท
3,000 บาทครับผม ก็ดีเนอะออกตัวนี้มาให้คนที่มีทางเลือกคนที่เบื่อ
ใช่มีทางเลือกเยอะขึ้น
Android เบื่ออะไรแล้วอยากมาเบื่อ Windows ก็ได้มาใช้
Windows ใช่
Chrome OS บ้าง
ครับ
อะไรอย่างนี้ครับ
โอเคต่อไปก็เป็นข่าวของผมเป็นข่าวเกี่ยวกับ
ครับก็เป็น ครับของทางคุณอุ้ย
Facebook ครับทำฟีเจอร์ใหม่ชื่อฟีเจอร์ว่า Scrapbook สำหรับเด็กนั่นเองฮะ คือฟีเจอร์นี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อสำหรับพ่อแม่เนี่ยที่กำลังมีลูกและกำลังเห่อลูกนั่นแหละคือเป็นการโพสต์คือเวลาโพสต์รูปลูกเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยคือโพสต์วันนี้2วันโพสต์ทีนึงลูกมันจะกระจัดกระจาย
ใช่
ใช่ไหมก็คือฟีเจอร์นี้เนี่ยจะสามารถรวมรูปลูกของคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวเลยครับแต่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ยังใช้ไม่ได้นะในประเทศไทย คือ
เพราะว่าอะไรครับ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยใช้ได้แต่กัปตันอเมริกาไม่ใช่ในอเมริกาเท่านั้นฮะก็คือคนที่สนใจนะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องเข้าไปที่ ในส่วนของ about ในส่วนของ Family and Relationship ครับผม
ครับ
จะมี invite ให้ไว้แบบใช้สำหรับระบบนี้นั่นเอง
อ๋อต้องอินไว้ด้วย
ใช่ประมาณนี้ก็คือในไทยก็ น่าจะมาแหละแต่ต้องรอกันไปก่อนนะ
ไม่รู้เมื่อไหร่ คนไทย
ครับใช่
มาช้าตลอด
เป็นข่าวสั้นๆนะ
ครับก็เป็นข่าวผมต่อครับผม
รีบมาเนี่ย
สำหรับ
<laughs> เรายังมีธุระ
จะคุยเรื่องกันก่อนไหม
สงสัยยังมีธุระ
ที่บ้านเตรียมเตารีดไว้
เบรกกันเองเนี่ย เบรกกันเองเนี่ยมัน เขาเรียกว่ารับน้องสยองขวัญ
นี่แหละเริ่มไปไม่เป็นแล้ว
ข่าวต่อไปเลยครับ
ครับข่าวต่อไปครับของทางสาวกนิคอน
อ๋อ
เล่นต่อไป
โอเคโอเค
ครับข่าวต่อไปของทางสาวกนิคอนครับผมนิคอนได้เปิดตัวกล้องตัวใหม่จะเป็นกล้อง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
mirrorless ครับ
โอ้
เป็นหรือรหัสว่า Nikon 1 J5 ครับผม
อืมชื่อเหมือนวงเกาหลีนะ
ครับ อย่างกับบอยแบนด์
ไม่ใช่
อะไรอย่างนี้ ครับก็ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเนี่ยก็คือของเขาเนี่ยเหมือนกล้อง mirrorless ตัวนี้เนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกล้องทั่วๆไปที่เคยผลิตออกมาจากทาง
อ่า
J4 J3 J4 ที่ผลิตออกมาก่อนหน้านี้ที่หน้าตาเขาจะเหมือนกล้อง compact อ่ะ
อ่าคือทั่วไปอ่ะ
มันไม่เฟี้ยว
แต่ตัวนี้นี่มีความพิเศษยังไงฮะ
ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้แบบว่าย้อนยุคนิดนึงแบบสไตล์กล้องฟิล์มเลย
อ๋อ แรมเลย
ใช่ก็คนที่ชอบก็ลองไปเปิด ดูรูปกันในวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีวิดีโอขึ้นให้ดูอยู่ ครับสำหรับความละเอียดตัวนี้ก็อยู่ที่ 20.8 ล้านพิกเซล
อืม
ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของกล้องสมัยนี้เลยที่ต้องพิกเซลต้องเยอะหน่อย
ครับ
นะครับก็ตัวโฟกัสเนี่ยครับเป็นระบบไฮบริด
ว้าย
171 จุด
ประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับเป็นเทคโนโลยี BlueTEC จากทาง Mercedes-Benz
<laughs> สบายละ
นะครับ
ยังต่ออีก
ครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีแถม Wi-Fi ด้วยครับคุณนุ้ย
แถมไวไฟด้วย
ใช่ครับผมมี Wi-Fi แค่แบบสำหรับการแชร์ Wi-Fi มี NFC ด้วยสำหรับผู้ที่ชอบ
อัปโหลดอ่ะ
อัปโหลด
อ่า
ถ่ายรูปแล้วอยากอัปโหลดขึ้น
ลงเฟซบุ๊กต้องไวอ่ะ
Facebook เลยใช่ก็ตัวนี้ก็สามารถทำได้ครับผม
เหมือน อืม
ครับมาส่วนของวิดีโอครับผมก็จะเป็นวิดีโอถ่ายสามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K ครับ
โอ้โห
ที่ 15 เฟรม per sec
อ่าก็ถือว่าโอเค
ก็ถือว่า
ระดับหนึ่ง
โอเค ถ่ายได้
อ่า
ครับ ตัวด้านมอนิเตอร์ด้านหลังของกล้องเนี่ยครับก็สามารถพับหน้าจอได้ 180 องศาก็สามารถถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้
โอ้โห อืม
หันได้ครับก็ น่าจะออกประมาณ ปลายเดือนเมษายนนี่แหละ
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละครับก็สำหรับใครที่อยากได้ก็เก็บเงินไปครับราคาเขาจะอยู่
เก็บไม่ทันแล้วมั้งออกเดือนนี้
ขอพ่อขอแม่ไปก่อนขอครับขอตังค์หน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ตัวนี้ก็จะอยู่ที่499เหรียญ
คือประมาณ
สหรัฐ
15,000 16,000 บาทไทย
15,000 ใช่
ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ราคาไม่สูงนักแล้วก็มีแบบมีเสน่ห์ในตัวมันเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่
คือทำมาเป็นรูปแบบแปลกใหม่
ใช่ตัว499บาทไอ้499เหรียญเนี่ย
โอ้ตัวยังขี้
<laughs> ก็จะมาพร้อมกับเลนส์คิดครับจะเป็นเลนส์ช่วง10 ถึง 30ครับผม f 3.5
อ๋อ ครับผม
ก็ใครสนใจก็
ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกหนึ่ง
เตรียมซื้อ ใช่ครับผมเป็นทางเลือกหนึ่ง
ครับโอเค
ครับ
ต่อไปฮะเป็นข่าวเกี่ยวกับ WhatsApp นั่นเองคือข่าวนี้เนี่ยเคยเป็นข่าวลือมาก่อน
ครับ
WhatsApp เนี่ยจะสามารถจะพัฒนาให้สามารถโทรกันผ่านด้วยเสียงได้แล้วคือ
อืม
สนทนาผ่านเสียงนั่นเองครับ
อืม
วันนี้ฮะทาง WhatsApp ออกอัปเดต Android ครับในเวอร์ชัน 2.12.5 โดยเวอร์ชันใหม่นี้ฮะ
ครับ ครับ
WhatsApp จะแบ่งแยกออกมาเป็น 3 แท็บด้วยกันแท็บแรกก็คือแท็บ
ครับ
Call
ครับ
แท็บที่ 2 แท็บ Chat และแท็บที่ 3 คือ Contact นะฮะ
ครับผม
ซึ่งสามารถเลือกแท็บ Call และเลือกผู้ที่เราต้องการโทรไปหาได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยยังใช้ได้แค่บนระบบ
ครับ
Android เท่านั้น คือ iOS เนี่ยเขาบอกว่าต้องรออีกประมาณไม่กี่สัปดาห์ก็คงจะมาละ
อืม อย่างนี้คุณอุ้ยก็แอบกดโทรหากิ๊ก
อุ้ยสบายเดี๋ยวนี้
ไลน์
ไลน์นี้โดนเช็คแล้วไง
โดนเช็คใช้ WhatsApp ซะ
ภาษาเรียบร้อยโอเค
ไม่มีใครรู้เสร็จกัน
มันจะรู้ว่าเทปนี้แหละ
<laughs>
โอเคครับข่าวต่อไปก็เป็นข่าวสั้นๆข่าวสุดท้ายของเราละ
ครับ
เป็นข่าวเกี่ยวกับ YouTube ครับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มทดสอบวิดีโอ 4K ที่ 60 เฟรม per sec แล้วครับตอนนี้
ครับ
คือโดยตอนนี้นะฮะโดยทาง YouTube เนี่ยจะคัดเลือกออกมาเฉพาะบางคลิปเท่านั้น
อืม
ให้ออกมาได้ทดสอบกันโดยเราต้องสังเกตและกดความละเอียดกันที่มุมขวาล่างนั่นเองตรงที่เราปรับความละเอียดว่าเราจะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้
อืม ครับ
โดยคลิปวิดีโอเหล่านั้นฮะจะสามารถชมผ่านเดสก์ท็อปหรือ PC ได้เท่านั้น
ครับ
แต่บนเดสก์ท็อปเองก็ใช่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถ เล่นไอตัว 4K 60 เฟรม
ใช่
per sec ได้ทุกคนนะฮะ
ครับ
คือคอมก็ต้องแรง
ต้อง แรงแล้วระดับหนึ่งเลยจอคุณก็ต้องเป็น 4K ด้วย
ในระดับหนึ่งแหละ รวมทั้งจอเนี่ยต้องเป็น 4K อีกที่แบบคือจะได้แบบอรรถรสแบบเต็มที่
อ่า ครับถ้า 3K นี่จะเป็นอะไรครับคุณอุ้ย
แบตเตอรี่ครับผม
ครับผม
แบบแห้งผมใช้แบบแห้งอยู่
อ๋อ
ครับ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจนะฮะก็ดูกันที่วิดีโอท้ายข่าวกันได้เลย
ครับ
ถ้าเครื่องใครไหวเนี่ยก็จะมีมุมขวาล่างพอเราคลิกมาเนี่ยมันจะขึ้นมามีว่า 4K
อ่าอ่าอ่าโอเค
4K
4K
4K โอเคก็คือก็ลองกันดูครับว่ามีหรือเปล่าถ้ามีแสดงว่าเครื่องคุณก็คงแรงพอที่จะทดสอบมันได้แหละ
อืม อ่า
โอเค
ก็ต้องลองไปดูครับสำหรับคอมพิวเตอร์ที่มีใครมีคอมพิวเตอร์ที่เป็นหน้าจอ 4K
ใช่
แล้วก็แรงๆด้วยอยากลองก็เข้าไปลองเลย
ลองซะครับ
ครับ
โอเคสำหรับข่าวนี้เนี่ยก็ถือว่าแน่นกันพอสมควร
ครับ
มีทั้งสาระ
บ้าง
ไร้สาระ
มากมากเลยครับ
ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนผมเลยสักคนหนึ่ง
ครับ
อยากแนะนำตัวเข้าไปอยากจะพูดอะไรก็พูดไป
ก็ ครับผมตั้มนะครับก็มาใหม่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย
ขอพระอภัยมณีด้วยเอาปีให้ออยฟังซะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม
ณที่นี้ด้วยครับ ครับ
OverclockZone TV ซีซั่น2ของเรานะฮะรับรองครับมีอะไรแปลกๆใหม่ๆแน่นอน
เด็ดๆแน่ ครับผม
สำหรับวันนี้ผมเสี่ยอุ้ยครับ
ครับผมเซียนตั้มครับ
ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ติดตามพวกเราและข่าวสารกันได้ที่ปุ่ม Subscribe ตรงนี้เลยครับ
จัดใคร
เอาเหรอข้อที่ผิดมาตั้งนาน